เหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรรุ่นแรกปี 2460 จัดสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกสำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนในการบูรณปฏิสังขรณ์พระมงคลบพิตรในปีพุทธศักราช 2460 ถึง 2463 โดยจัดสร้างเป็นสองเนื้อคือเนื้อเงินและเนื้อทองแดง ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปไข่ใหญ่หูเชื่อม พื้นเรียบ ยกขอบทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อมงคลบพิตรปางมารวิชัย ประทับบนพระแท่นจารึกอักษร โดยรอบว่าพระปฏิมากรมงคลบพิตรศรีอยุธยา ด้านหลังตรงกลางเป็น ยันทอ การจัดสร้างในครั้งนี้เชื่อกันว่าปลุกเสกในพระวิหารหลวงพ่อพระมงคลบพิตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังยุคนั้นเข้าร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสก อาทิหลวงพ่อฉายวัดพนัญเชิง หลวงพ่ออำวัดวงค้อง หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติการาม พระอธิการชมวัดพุทธไทยสวรรค์ หลวงปู่ปั้นวัดพิกุลโสคัน และหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบเป็นต้น ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง พระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ